สวัสดีครับแฟนๆช่องวอลเลย์บอลนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะกับ รายการคุยกันเมามันเนี่ยเป็นไงเจ้าของช่องไม่ค่อยได้ทำนะพิธีกรใหม่นี่เขาจัดแจงไว้เสร็จสรรพวันนี้ครับมารับหน้าที่นะฮะดำเนินรายการเทปพิเศษแทนน้องนิกน้องนิกธีร์ธวัชของเรานะกับรายการของน้องนิกเขาเองคุยกันเมามันวันนี้ต้องบอกว่าก็ ขอส่วนตัวนิดนึงนะฮะจะพูดคุยกับทีมงานของสโมสรแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรีนะครับเกี่ยวกับผลงานอันยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะเวอร์วังอลังการผ่านเข้าสู่รอบ Final Four ได้นะฮะกับ การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่เพิ่งจบลงไปวันนี้ก็เอาใจแฟนคลับ ต้องใช้คำว่าแฟนคลับสโมสรเล็กๆนิดนึงนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่าแบบอุ๊ย ทีมนอกสายตาทีมนอกกระแสแต่ผลงานเขาต้องบอกว่าก็ไปยืนอยู่เทียบเคียงกับสามทีมยักษ์ของประเทศไทยได้นะฮะอ่ะก็วันนี้นะครับแน่นอนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับกับ ตัวแทนผมผมเรียกว่าเป็นตัวแทนทีมงานผู้บริหารแล้วกันนะครับเป็นที่ปรึกษาสโมสรนะครับคือพี่โดมถนอมบูรณ์หรือว่าน้องๆในทีมนี้เขาเรียกกันณโดมณโดมนะฮะแล้วก็อีกคนนึงนะครับ โค้ชหนึ่งนะครับคุณ ฤทธิชัยบิดานะครับหรือว่าร่างอวตารของจักริดถนอมน้อยนะฮะวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับกับทั้งสองท่านวันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่า ครับสวัสดีขออนุญาตเรียกพี่โดมนะแล้วก็ น้องหนึ่งโค้ชหนึ่งแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคเอาก่อนอื่นเลยก่อนก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหาของเราเนี่ย ให้พี่โดม แนะนำตัวเองนิดนึงที่ผ่านมาเข้ามาทำอะไรดูแลอะไรยังไงส่วนไหนของสโมสรครับพี่
ครับผมขออนุญาตที่จะ ให้ข้อมูลกับทางผู้ชมทางบ้านนะครับว่า ผมมาโดมถนอมบูรณ์นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับ รับราชการ เป็น หัวหน้าส่วนราชการอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ทีนี้นะครับ ผมเคยอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส เคยคือคือคือเป็นคน นราธิวาสโดยกำเนิดนะครับแล้วพอดีท่าน
ครับ
นายกเทศมนตรีตำบลลือสอนเนี่ยท่านวิเชษฐ์ไทยทองนุ่มเนี่ยนะครับแล้วก็เป็น ที่ปรึกษาใหญ่ของ วิสาหกิจชุมชนแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะแฮนด์อินแฮนด์ที่เป็นชื่อของทีมตอนนี้นะครับมาจากโรงงานอุตสาหกรรมตัดเย็บเสื้อผ้า
ครับ อืม
ที่ที่ท่านนายกวิเชษฐ์เนี่ยดูแลอยู่ที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสท่านเอาชื่อโรงงานมาตั้งเป็นชื่อสโมสรแฮนด์อินแฮนด์และต่อท้ายด้วยราชมงคลธัญบุรีนะครับซึ่งเป็น
ครับ อืม
ทีมของโค้ชหนึ่งที่เข้ามาบริหารในส่วนของทีมราชมงคลนะครับซึ่งตอนที่ท่านนายกผมขอเรียกว่าท่านนายกอาร์มและกันชื่อเล่นแกนะครับ
ครับ อา ๆครับอืม
ท่านนายกอาร์มเนี่ยแกเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับช่วงที่มีการประสานกับทางทีมโค้ชแจ็คโค้ชหนึ่งเนี่ยนะครับหรือหรือโค้ชเจมเนี่ยนะครับในการที่จะไปไปซื้อลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งจากจากไดมอนด์ฟู้ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนะครับเพื่อที่จะเอาลิขสิทธิ์นั้นนะเข้ามาทำทีมในชื่อทีมแฮนด์อินแฮนด์ราชมงคล
ครับ ใช่ใช่ครับอืม ครับ
ธัญบุรีนะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่ายังไม่ทันแข่งเลยนะครับเตรียมการทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนักกีฬาพร้อมท่านนายกมาด่วนเสียชีวิตซะก่อนนะครับจากปัญหาของพื้นที่พอแกเสียปุ๊บนะครับก็ทีนี้ก็รวนทีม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 ของของแฮนด์อินแฮนด์รวนมากช่วงนั้น
อืม อืม ครับ
จนกระทั่งว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อำเภอรือเสาะเนี่ยนะครับประสานมาทางผมเนื่องจากผมกับผู้เสียชีวิตท่านนายกอาร์มเนี่ยสนิทกันมากเหมือนพี่น้องเลยทำโรงงานมาด้วยกันขอให้ผมช่วยอ่ามาสนับสนุนหาหา
อืม ครับ ครับ อืม
หาหาหาเอ่อหาเขาเรียกหาผู้ผู้ผู้อุปการะดีกว่านะฮะ
หา เอ่อหาเงินนะพูดง่ายๆ
เพื่อที่ว่าจะมาช่วย
อ่าหาเงินหาผู้สนับสนุน
อ่า มาช่วย
ครับ
อ่าผู้สนับสนุน
อืม อืม
เพื่อที่มาผลักดันให้อ่าทีมแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลเนี่ยเดินหน้าต่อ
ครับ อืม
ผมก็เลยรับหน้าที่ตรงนี้แล้วก็เอาผู้สนับสนุนเข้ามาช่วยเบื้องต้นก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็การแข่งขันนี่ก็เริ่มต้น
ครับ
ณณตอนนั้นเลยก็คือผมก็เข้าไป
จากนั้นเป็นต้นมา อ่าฮะ
ครับผมเข้าเข้าไปช่วยพาสปอนเซอร์เข้ามาดูแลอยู่อยู่อยู่จนกระทั่งจบทัวร์นาเมนต์ครับผม
ครับ อืม ผม ผมขออนุญาตถามนิดนึง ตอนนั้นนะครับ ตอน ตอนที่นายกอาร์มเสียแบบไม่มีใครคาดคิดอ่ะ มันเอาพูดง่ายมันก็เหมือนแบบ อ่า แพ้แตกอะนะ เหมือน เหมือนวงสนทนาล่มอะไรเงี้ย ภาย ภายใน อ่า ภายในทีมงานพี่โดม ภายในทีมงานของท่านนายกอาร์มที่คุยคุยกันไว้อะ คือนายกอาร์มท่านเป็นเหมือนโต้โผหลัก คนที่เหลือครับ มีคุยกันไหมว่า เฮ้ย เลิกเถอะ มัน มัน เอาพูดง่ายๆคือมัน มันยุ่งยากแล้วมันก็ไปต่อลำบากเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ต้องถามโค้ชหนึ่งเพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้นเลย
อ๋อ อ่าอ่า
ผม
โอเค
ผมเนี่ยผมเนี่ยรู้แค่ว่าแกเนี่ยท่านนายกอาร์มเนี่ยมาทำทีมวอลเลย์บอลไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยเพราะว่าผมชอบดูวอลเลย์บอล
อ๋อ อ่า อ่าครับ
แต่ แต่ผมไม่ได้เข้ามาเป็นกรรมการในในในช่วงแรกไม่เคยประชุมร่วมกับทางราชมงคลหรือแกหื
อืม อ มอืม
รือแม้แต่ท่านนายกอาร์มผมก็ไม่ได้คุยประเด็นเรื่องของการทำทีมวอลเลย์บอลเลยครับต้องถามโค้ชหนึ่งครับ
ครับ อ๋อ โอเค คือพูดง่ายๆว่าในส่วนพี่โดมอ่ะ ก็ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมุติวันเนี้ย อ่าท่านนายกยังอยู่ยังทำงานพี่โดมก็อาจจะเป็นกองเชียร์เป็นคนสนิทที่ไปนู่นนี่นั่นไม่ได้แบบต้องลงมาช่วยมาลุยประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องนะครับ
อ่าโอเคอ่าได้ครับได้อ่ะทีนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปที่โค้ชหนึ่งหน่อยนะครับอ่ะสวัสดีโค้ชหนึ่งด้วยนะฮะอ่ะ
ครับ ครับ
โค้ชหนึ่งก็เกริ่นนิดนึงแล้วกันแนะนำตัวนิดนึงนะฮะไปไงมาไงก่อนจะมาเป็นโค้ชที่โด่งดังตอนนี้
ก็ผม <chuckles> ครับผม ผมโค้ชหนึ่งนะครับ ก็ เอ่อ แต่ก่อนเนี่ยเป็น เป็น เอ่อ ผู้ฝึกสอนทีมชายนะครับ ชื่อสโมสรยากุโซ่นะครับ
ครับ
ก่อนที่ เอ่อ จะมาเปลี่ยนมาทำทีมหญิง เพราะว่าท่าน ท่านนายกอาร์มอะ
อืม
อยาก อยากทำทีมหญิงนะครับ ก็
อืม
เอ่อ เริ่มคุยกันตั้งแต่ส่งแข่งถ้วยกอครับ ช่วงนั้นก็คือ เอ่อ อยาก อยากให้เด็ก ๆ ที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ แล้วก็เด็ก ๆ ที่ต้องการโอกาสเนี่ย
อืม
ได้มีพื้นที่ในการแสดง อันนี้คือ คือจุดมุ่งหมายที่ ที่ร่วมคุยกันไว้ครับ ตั้งแต่แรกเลย
ครับอืมอ่ะโอเคก็ที่ไปที่มาจริงๆจริงๆคนน่าจะรู้จักอ่าโค้ชหนึ่งมาพักหนึ่งแล้วแล้วก็รู้จักทีมอยู่นิดนึงแล้วทีเนี้ยพี่จะย้อนกลับไปคำถามที่พี่ถามพี่โดมเมื่อกี้ค้างไว้
ครับ
คือวันนั้นน่ะวันที่เราทุกคนก็ช็อกไปตามๆกันเพราะว่ามันทุกอย่างมันเตรียมหมดแล้วมันกำลังตึ้งลีกกำลังจะเริ่มแล้วอยู่ๆเกิดอ่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นแล้วก็การสูญเสียครั้งใหญ่ของของท่านนายกอาร์มอย่างที่หลายคนทราบกันเนี่ยณตอนนั้นน่ะมีล้มโต๊ะไหมยุบทีมเลิกแข่งไม่มีเงินไปต่อไม่ได้หรืออะไรเงี้ย
ครับ ก็ ก็ตอนนั้นก็คือวางแผนกับ กับโค้ชแจ็คนะครับ เบื้องต้นก็โค้ชแจ็คแล้วก็อาจารย์เจมส์ว่า
ครับ อืม
น เอ่อ จะมีวิธีการไหนที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถพา พาทีมเนี่ยเดินต่อไปข้างหน้าได้ แต่ แต่ไม่
อืม
ไม่มีที่ว่าคิดจะแบบล้มโต๊ะ หรือว่าไม่ส่งทีมแข่งขัน แต่ว่าคิดแค่ว่า ก็คือตอนนั้นน่ะโค้ชคุยกันแล้วว่า เราคงเนี่ย ก็คือแบบไม่ได้ต้องการเงิน อะไรอย่างงี้หรอก เพราะเป้าหมายตั้งแต่แรกก็คืออยากให้น้อง
อืม
ๆ เนี่ยมีโอกาส แล้วก็คิดแค่ว่าตอนนั้นน่ะ
ได้เข้าร่วมอืม
ใช่ จะเอาเงินตรงไหนที่จะมาสนับสนุนน้องได้ ให้เป็นเงินได้หรือว่าให้
ครับ
ให้แบบว่าเป็นค่าตอบแทนได้ อาจจะไม่มากเท่าเท่าตอนที่ท่านนายกอาร์มเนี่ยเคยคุยกันไว้ด้านงบประมาณ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็มาคุยกันว่าเงินตรงไหนที่มันมี แล้วเราตก เราอะทำอะไรได้บ้าง เราจะให้เด็กนักกีฬายังไง
ครับ
แล้วเราต้องกันไว้แบบค่าเดินทาง ค่าที่พักยังไง ตอนนั้นคือคุยอย่างงั้น แล้ว แล้ววิธีการหาเงินก็คือ เอ่อเราต้องยอมรับว่าเงินสมาคมน่ะมันออกไม่ตรงบาง
อืม
บางครั้งอะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะได้คุยกับพ่อกับแม่อีกแน่
อ่า
คือเอาที่ <chuckles> เอาที่
ของแล้วของของเก่าของเก่าคุณใช้หนี้หมดหรือยัง
ของพ่อกับแม่ ช เอ่อ พ่อกับแม่ก็คือเคลียร์กันเรียบร้อยครับ เคลียร์กันเรียบร้อย
อ๋อโอเคเออ
ครับ
เออนะแต่ก็คือหมายความว่ายังไงทีมก็ทำต่อแหละแต่ว่าก็ก็คือเหมือนเหมือนก็ใจหนึ่งก็แอบแอบกังวลแล้วแหละว่าโอเคทางฝั่งแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทเขาก็อาจจะ
ครับทำต่อ
move ออกไปด้วยด้วยปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสู้ต่อในในแนวทางของเราเท่าที่มีพูดง่ายๆ
ครับ
อืมนะจนสุดท้ายก็ไปต่ออ่ะแล้วแล้วสุดท้ายไอ้ไอ้ช่วงรอยต่อระหว่างอ่าพี่โดมเข้ามาเนี่ยมันมันเกิดอะไรยังไงขึ้นตอนนั้น
อ อันนี้ อันนี้ผมขอเล่าก่อน ก่อนคุณอาได้ไหมครับ
อ่าอ่าอ่าเอาเอาหนึ่งก่อนคนหนึ่งก่อนครับอืม
คือผมอะ ผมอะ ตอนนั้นน่ะ คือคุยกับอาจารย์แจ็คทุกวันเช้าเย็น เช้าเย็น ช่วงตอนนั้นน่าจะแข่งเสร็จแล้ว
ครับ
หนึ่ง แมตช์ อ่า
อืม
แล้วก็คุณอาเนี่ยได้ ได้โอนแบบว่า คือโอ โอนเงินมาก้อนหนึ่งเพื่อแบบเลี้ยงข้าวน้อง ๆ เพื่อแบบเห็นตอนนั้นน่ะแข่งกับ
อืม
เอ่อ แมตช์แรกศรีสะเกษเสร็จชนะ สามสอง
ครับ
คุณอาก็น่าจะประทับใจ
อ่า
แล้วก็แบบอยาก อยากช่วยเหลือน้อง ๆ ก็ตอนนั้นโอนมาให้ ให้ไปทานข้าว แต่เงินก้อนนั้นก็คือเอาไปให้ อ อาจารย์แจ็คบอกเอาไปเป็นเบี้ยเลี้ยงให้ ให้น้อง ๆ ก่อนนะครับ มีคุณอา แล้วก็น่าจะเป็นพี่คนหนึ่งที่อยู่ในฝ่ายบริหารชุดเก่า ก็มีก้อนหนึ่งก็ให้น้องหมดเลย
อืม
ทีมงานโคชก็ให้น้องหมดเลย
อืม
เพื่อแบบโอเค เด็กมันจะได้มีกำลังใจแล้วไปต่อได้ แล้วเช้าอีกวันหนึ่งมาเนี่ย
อืม
คือเป็นสิ่งที่ผมกับ กับอาจารย์แจ็คไม่คิด ก็คือคุณอาเนี่ยบอกให้ทำแบบว่างบประมาณก้อนหนึ่งมาให้หน่อย เพื่อ เพื่อคุณอาเนี่ยจะไปคุยกับผู้สนับสนุนให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณอาพูดต่อเลยหลังจากนี้ อันนี้คือผม ผมยังรู้สึกตื้นตันมากวันนั้น
อืม เอาคือหมายความว่าวันนั้นเนี่ยวันที่แข่งเกมแรกเนี่ย ก็ ก็ ก็คือยังไม่รู้ว่า อ่า แฮนด์อินแฮนด์จะยังอยู่ คือเราก็ทำใจแล้วเราก็ไปแหละ
ครับ
เพราะว่าลีกมันมาแล้วนี่เนาะ ไปถอนกลางคันก็เดือดร้อนเราเปล่าๆ
ครับ
มีปัญหาปัญหาอีกอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ครับ
โอเค โอเค อ่า นั้นกลับไปที่ อ่า พี่โดมนะ อ่า พี่โดมเล่า เล่าช่วงรอยต่อของโค้ชหนึ่งนิดนึงครับ ตรงนั้นว่ามันอะไรยังไงตอนที่เราโอนเงินมาให้
คือ คือคือคือแมตช์ที่แข่งกับศรีสะเกษอ่ะผมก็เข้าไปรับชมมันนะ
ครับ
ผมก็ไปดูปุ๊บก็ก็น้องก็ชนะพอชนะปุ๊บเอจริงๆผมไม่ใช่คนมีตังค์นะผมเป็นข้าราชการ
อืม ครับ <chuckles> อ่าอ่าอ่า
ธรรมดานี่เองแต่วันนั้นนะเอมีมีความรู้สึกเล่นดีจังก็เลยก็เลยคุยคุยในช่องทางช่องทางเฟซหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวขอเลขบัญชีหน่อยเดี๋ยวจะโอนตังค์ให้ห้าพันนะจำถ้าจำได้คือจะโอนตังค์ให้ห้าพันเอาไปกินเอาพาน้องๆไปกินข้าวแล้วมี
ครับ อ่า อ๋อคือคือเงินส่วนตัวพี่โดมคือหมายว่าดูแล้วเอ้ยประทับใจเอ้ยพี่ให้เลี้ยงข้าวเด็กอะไรเงี้ยอ๋ออ่าอ่า
มีมี ประทับใจ ใช่ใช่ให้ให้ทิปไปเพราะรู้เป็นทีมนายกอาร์มนี่แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเดือดร้อนขนาดนี้นะ
ครับอืม ครับครับ อ่าอ่าครับ
นะครับไม่รู้เลยว่าว่าทีมก็เดือดร้อนนะครับก็ให้ตังไปห้าพันเสร็จแล้วเสร็จเสร็จแล้วมีมีวันรุ่งขึ้นมีทีมงานที่รือสอบ
อืมอืม ครับ
เขาโทรหาผมสองสามคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าพี่โดมช่วยสานต่อนายกอาร์มให้หน่อยช่วยดูแลให้หน่อยนั่นแหละเป็นที่มาผมก็อืมผมก็อึ้งแสดงว่าแสดงว่าทีมกำลังลำบาก
อ๋อครับ
ผมผมก็เลยผมก็เลยประสานไปที่สปอนเซอร์ของผมเขาเขาก็บอกลองดูว่ามีตัวเลขเท่าไหร่ก็เลยรีบโทรไปหาน้องหนึ่งอ่ะไลน์ไลน์ไปถามว่า
อืม ครับ อืม
นายกอาร์มคุยไว้เนี่ยเป็นวงเงินเท่าไหร่จำได้ว่าหนึ่งบอกหกแสนทีแรกกันนะบอกหกแสนปุ๊บผมผมบอกว่าหกแสนจะพอเหรอเอาสักล้านหนึ่งมา
อืม ครับ ครับครับ อ่ อา
ผมบอกเอาสักล้านหนึ่งไหม
ครับ อืม
แล้วตอนนั้นนะผมก็ตอบไปอย่างนั้นแหละนะเอาสักล้านหนึ่งไหมเพราะตอนนั้นสปอนเซอร์ฝ่ายผมก็โอเคแล้วไง
ครับ อื
แต่ว่าผมไม่รู้เขาจะโอเคเท่าไหร่แต่ผมโอเคที่ล้านหนึ่งแล้วตอนนั้นอ่ะผมก็เลย
ม ครับ อาๆ อืม
ไอไอ แจ้งอาจารย์หนึ่งไปให้ทำรายการมาแล้วก็
ครับ อืม
แล้วก็เป็นที่มาว่าพาสปอนเซอร์ผมไปคุย ในรายละเอียดต่างๆที่ราชมงคลใน
ครับ อืม
สองสาม วันถัดมาครับ
ครับ อา อะไรงี้ อย่างงี้แว็บแรกอะพี่ แว็บแรกตอนที่ทีมงานเขาโทรมา แบบไม่ เราไม่มีรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ไม่ทำก็ไม่ต้องทำหรอก อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยเหรอครับ?
คือ คือผมนี่เป็นคนคลั่งไคล้กีฬา
อื
วอลเลย์บอลอย่างหนักนะ
ม ชอบอยู่แล้วอืม
ผมเนี่ยจำจำชื่อจำชื่อนักนักนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ ได้เกือบทุกคนนะตั้งชื่อเล่นชื่อจริงอ่ะ
ครับ อา อา
แล้วผมไปผมไปชม
ๆ ๆครับพี่
วี เอ็น อง วี เอ็น แอล อะไรเนี่ยชมทั้งผ่านโทรทัศน์มันจะไปแข่งโคราชก็ตามไปเชียร์แข่งที่
สนามด้วย อา ครับผม
หัวหมากก็ตามไปเชียร์คือกีฬากีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดผมอยู่แล้ว
อืม ครับ
และพอพอพอผมรู้มาว่านายกอันทำทีมเนี่ยแล้ว
<clears throat> อืม
แล้วในทีมนั้นมีเด็กลือสออยู่ด้วยผมเด็กลือสอนะ
อา
ในทีมนั้นเนี่ยเขามีไอ้น้องซัมซูเซงเนี่ย
ครับ อา ซัมซุเซง ครับ <clears throat>
ที่เป็นลิโบโลเนี่ยเขาเขาเป็นเด็กลือสอด้วย
ครับ
นะครับในเว็บในเว็บนั้นน่ะผมมีความรู้สึกว่า
อืมๆ
เฮ้ย เงิน ห้าพัน ที่เราให้เนี่ยเขาเอาไปเป็นค่าตัวค่าซ้อมให้กับเด็กนี่แสดงว่ามันต้องเดือดร้อนอย่างหนักเลยนะตอนนี้ผมคิดในใจนะ
ครับ
ผมคิดในใจอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อืม ๆอืมครับ
แล้วก็ไอ้ฝั่ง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 ลือสอก็โทรเข้ามาตอนตอนโทรมาบอกผมว่าอ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวประสานงานก่อนนะ
<clears throat> ครับ
แล้วเดี๋ยวจะจะแจ้งไปณเวลานั้นอ่ะผมก็คิดว่าสปอนเซอร์ฝั่งผมอ่ะ
อืม
น่าจะโอเคแหละผมโทรหาแกแกก็โอเค
ครับ
แกก็โอเคแต่ผมบอกแกว่า ปีนี้ช่วยนะเพราะว่าคือคือเข้ามานี่เขาอาจจะไม่ได้อะไรเลย อาจจะเสียเงินเสียทอง
อาๆ ๆ
ด้วยซ้ำไปคือคือเข้ามาสานต่อเจตนารมณ์ของของนายกอาร์มให้มันจบจบเลย
ครับ อืม เอาให้จบไปก่อน ปีหน้าว่ากัน
เอาให้จบไปก่อนแต่แต่ผมบอกว่าแว็บแว็บนั้นอะแว็บที่รู้ว่าไม่มีตังค์อะแว็บนั้นคือแว็บที่ผมคิดในใจแล้วว่า
อาๆ ครับ
เดี๋ยวกูต้องเข้ามาช่วยกูเดือดร้อนกูแน่ๆเลยงานนี้
อา แต่ก็ก็ต้องบอกว่าโชคดีอืม
คิดในใจว่าต้องเดือดร้อนกูแน่ๆว่าไอ้พวกลือสอนนี่มันมันไม่รู้จักใครนอกจากผมอะที่ชอบวอลเล่มันรู้จักมันรู้แต่ไอ้
ครับ อื ม
อ่ะผอโดมพี่โดมคนเนี้ยโทรมา
ครับ
เรียบร้อยเลยผมบอกติดบ่วงแล้วติดบ่วงอาจารย์หนึ่งเรียบร้อย
เออ ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นโชคดีของน้อง ๆ นะครับ แล้วก็ทีมงานที่ อ่า มาเจอพี่โดม ก็เลยทำให้มันได้รับการสานต่อ โอเคแหละ คือต่อให้ไม่มีทีมมันก็คงต้องเดินต่อไป แต่ว่าในเรื่องของสภาพจิตใจ เรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็คงจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ก็ถือ ถือว่าน้องได้ลงเล่นในสภาพที่ค่อนข้างพร้อมนะครับอะ
แต่แต่ผมขอแจ้งพิธีกรนิดนึงนะ
โอ ครับพี่เชิญครับ
ว่า
<clears throat>
ประโยชน์ของผมนี่เพียงน้อยนิดนะเพราะผมไม่ใช่เจ้าของเงินคือผมผมเป็นคนไม่มีเงิน
ครับ อืม
ประโยชน์ของผมต่อทีมเนี่ยน้อยเพียงแต่ว่าต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์ที่เขามีส่วนตัวแล้วก็เป็นคนมีจิตอ่ามีจิตสาธารณะสูง
ครับ อืม ครับ
แล้วเขาแล้วเขาก็เกริ่นเกิดมากับผมว่าเขาไม่อยากออกตัวอย่าไปพูดอะไรถึงเขาผมก็ไม่ได้พูดถึงเขานะแต่ถือโอกาสขอบคุณขอบคุณแกมากๆเลยน้องหนึ่งนี่อยู่กับทีมมาประมาณ
อืมครับ อา
สี่ห้า เดือนอยู่กับแกเนี่ย
ครับ
คืออยากจะพัฒนาทีมด้านไหนบอกแกแกเต็มที่แกเต็มใจมากครับผม
อืม ได้ครับผม อ่ะ โอเคนะ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่คนหนึ่งนะ อ่ะ โอเค เรา เราผ่าน part เรื่อง background ก่อนเริ่มลีกไปแล้ว ทีนี้มาเรื่องผลงานบ้าง เลกแรก จะตกไม่ตก จะตกไม่ตก เป็นไงบ้างตอนนั้นกับ กับความรู้สึกของ ของเราหลังจากที่พอเดินมาสักพักแล้ว โอ้โห เอาตัวรอดยากเหมือนกันเว้ย
เออ เออ ผมจำความรู้สึกหนึ่งได้ตอน ตอนที่ว่าแมตช์ที่แบบมัน
ครับ
มันคุยกันไว้ คือตอนนั้นคือ เอ่อ
<clears throat>
ก็คือแมตช์เจอนครปฐมกับนนท์เนี่ย ก็คือเราพยายามที่จะ
ครับ
เอ่อ เอา สอง แมตช์นี้ให้ได้นะครับ แต่เราเจอนครปฐมก่อน แข่งที่โคราช
อืม
เอ่อก่อนแข่งเนี่ย
ครับ
ทางผมกับอาจารย์แจ็คเนี่ย เอ่อ ได้ไปจองร้านหมูกระทะไว้ <chuckles> จำความรู้สึกได้
เพื่อ
แล้วอะไรรู้ไหมครับ
ฉลองเนี่ยเหรอหรือไง
อืม ไม่ คือแบบหลังแข่งเสร็จเนี่ย พอดีทาง ทางคุณอา แล้วก็พี่ที่เป็นสปอนเซอร์เนี่ย ทุกทุกแมตช์เลย
ครับ
ก็คือจะมีค่าอาหารให้ ให้เรากับเด็ก
อืม
ๆ นะครับ ก็คือแบบ
อืมอืมอืม
เอ่อ ไป ไปหาอะไรทานต่อหลังแข่งเสร็จอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ทุกแมตช์
อ่า
ก็คือหาร้านไว้ แล้วก็
อืม
เอ่อ ไป ไปจองร้านหมูกระทะไว้ ก่อนแข่ง <chuckles> แล้วพอแข่งเสร็จปุ๊บ
อืม
แพ้ สามสอง แล้วแมตช์นั้นน่ะคุณอาก็เดินทางไปชมด้วยนะครับคุณอาโดมก็เดินทางไปชมด้วย
อืม
แล้วก็การแข่งขันวันนั้นคือ โอ้โฮ สูสี ดิวเซต ห้า จนถึง ยี่สิบ กว่า ถ้า ถ้าจำไม่ผิดอะ ยี่สิบ กว่า แล้ว
อืม
เอ่อ ลือ เอ่อ รือเสาะแพ้นะครับ แฮนด์อินแฮนด์ แพ้
อา
ไปกิน
ครับ
<chuckles> หมูกระทะจากอร่อย ๆ ขม
กิน กินไม่ลง <laughs>
เพิ่งเคยรู้สึกว่าหมูกระทะขมอันนั้นวันแรกอันนี้จริง ๆ ถามอาจารย์แจ็คได้เลย
เออกินไม่ลงกันทีเดียว ครับ
ใช่ครับ แล้ว แล้วอาจารย์แจ็คเนี่ย
อืม
ก็คือ แพลน ไว้หมดเลย หลังจากแข่งเสร็จ
อืม
ไปเที่ยวภูทับเบิก ออกเขาค้อ ออกชัยภูมิ
ครับ
น้ำหนาว ไปถึงแค่เขาค้อ
อืม
กลับเลยก็คือตอนนั้นก็คือไม่มีฟีล
อืม
กลับมาคุยกันว่า เนี่ยเราจะเตรียมทีมยังไง ครั้งสุดท้ายที่เจอนนท์เนี่ย หลังจากแบบ
อืม
ปิดปีใหม่ให้เด็กได้พักสมอง ให้เด็กแบบ
อืม
กลับมาเตรียมร่างกาย เตรียมความพร้อมเพื่อสู้แมตช์สุดท้าย
ครับ
แล้วก็เพื่อเจอนนท์ครับ ก็ทำสำเร็จ
อืม
แต่ก็เกือบเกือบแย่เหมือนกัน
อืม
ก็คือต้อง ต้อง ต้องคุยอย่างหนึ่งว่าทีมเราเนี่ยหลังจากเสียท่านนายกไป โอเคครับ ผู้สนับสนุนเข้ามา แต่ว่าตอนนั้นน่ะนักวิทย์นักกายภาพไม่มี แต่พอคุณ คุณอาโดมเข้ามา ผู้สนับสนุนเข้ามา บอกเอ่อ
อืม
ท่านบอกเลยว่า เอ่อ ขาดเหลือตรงไหน จัดมาหมดเลย ก็คือแบบนักวิทย์ นักกายภาพ แล้วได้ ได้หลังจากที่แบบครึ่งเดือนธันวาไปแล้วเนี่ย คือยังไงก็พีกไม่ทัน ก็คือแบบซ้อมยังไงก็พีกไม่ทัน
อืม
ทำได้แค่ฟื้นฟูสภาพร่างกายแบบให้ได้มันเต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
ครับ
แต่ แต่ก็โชคดีที่ ที่ผ่านเข้าสู่เลก สอง ได้ครับผม
อืม นะ อ่ะ โอเค นะครับ เลกแรกเนี่ย ถ้าเราตัด ต้อง ก็ต้องยอมรับตามตรงว่ารายชื่อนักกีฬาของ แฮนด์อินแฮนด์ เนี่ย มันก็เป็นนักศึกษาทั่วไปเนาะ
ครับ
อ่า ต่อ ต่อให้เป็นระดับมหาลัยด้วยกันเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าน้องๆจะเป็นพวกประเภทเต็งจ๋าที่จะคว้าแชมป์อะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็เลยทำให้ไปมีการดึงตัวผู้เล่นมา เอา เอา เอากลุ่มแรกก่อน เอากลุ่มแรกก่อน ไปไงมาไงถึงไป อ่า คว้าพวกเดอะแก๊งจากสุพีมาช่วยได้ สองสาม คน
อืม ต้อง ต้องคุยอย่างงี้ก่อนครับ ตอนตอนที่
อืม
ตอนแรกเนี่ย ก็คือ มันจะมี มีธัญญะ ตอนนั้นน่ะมีธัญญะ แล้วก็จะเป็นน้อง ๆ จาก จาก เอ่อ รือเสาะที่ว่าคุยกันจะมาอยู่ด้วย
อืม
ตอนนั้นยังไม่มีศรีปทุมนะครับ
ครับ
แล้วก็
อ่า
เอ่อ จะเป็นคุยกับน้องนายไว้ แล้วก็
อืม
จะมีประมาณนี้ก่อน แล้วก็
ครับ
คุยกับผู้เล่นทั่วไป แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ ก็คือมันพลิกล็อกตรงที่ว่า โค้ชนัทเนี่ยที่อยู่ศรีปทุมบอกว่า พี่ส่งคัด Pro Challenge ไม่ได้ ผมก็เลยถามว่า งั้นมาจอยกันไหม เพราะว่าน้อง ๆ ที่อยู่นั่นก็มีเด็กรือเสาะที่แบบเคย เคยไปเรียนอนุบาลรือเสาะ
อืม
แต่อาจจะไม่ใช่คน คนรือเสาะจริง ๆ น่ะ มีอยู่ สามสี่ คนก็เลยแบบมันตอบโจทย์กับท่านนายกที่ว่าอยาก
ครับ
อยากให้เด็ก
อื
รือเสาะได้แสดงศักยภาพด้วย
ม
พอมารวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ย
มีลูกหลานอะไรเงี้ยเนาะอืม
ใช่ครับ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ ตอนนั้นน่ะโชคดีได้อาจารย์แจ็คด้วย อาจารย์แจ็คก็เข้ามาพอดี ก็คือเข้ามาทำงาน
ครับ
เอ่อ หลังจากที่ผมคุยกับท่านนายกเสร็จแล้วนะครับก็
อืม
อาจารย์แจ็คก็บอกว่าตำแหน่งที่เราขาดมีอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ต้องดึงอะไรเข้ามาครับ
อืม
ก็กลายเป็นว่าเนี่ยก็ติดต่อพี่แจ็ค อัมพรไป แล้วก็อยากได้น้องหยกที่อยู่สุพรีม แล้วก็น้องส้มที่เป็นบอลหลักเนี่ย
ครับ
มาเติมเต็ม เพราะว่าเราขาด ที่จริงเนี่ยอยากได้บอลสั้นด้วยของสุพรีม
<clears throat>
แต่ว่า สุพรีมคือ เอ่อ ให้เหตุผลว่าก็คือ เอ่อ ต้องการให้นักกีฬาอยู่ เพราะว่าที่ ที่นู่นเขาก็ยัง ยังไม่แน่นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
อืมอืมครับตัวไอ้คนบอกบอกชื่อได้ไหมคนนั้นใครที่สุพีไม่ให้อะ
ที่ ที่แรกที่อยากได้น่ะ บอก บอกได้ <chuckles>
เออเออ
ก็ที่คุยกันไว้เนี่ย ก็มีตอนนั้นก็น่าจะเป็นน้องโบ
โอ้โห
ใช่ครับก็คือ
ครับผมเออ
หลัง หลัง หลังจากที่คุยกับ กับพี่กิฟต์แล้วเนี่ย
เออ
ก็พี่กิฟต์ก็บอกว่า ก็คือน้องน่ะน่าจะปล่อยมาไม่ได้หรอก เพราะว่า เอ่อ น้องเป็นกลุ่มของผู้เล่นที่สุพรีมขาดไม่ได้
อ่าใช้ต้องบอกว่าสุพีมใช้อ่ะว่ากันง่ายๆเออว่ากันตามตรงนะ
ใช่สุสุพรีมใช้ ใช่ครับ
เออแล้วก็เห็นฟอร์มไปแล้วว่าถ้าให้มาสุพีมก็คงจะล็อกเหมือนกัน
ครับ
เออเออนะฮะอ่ะทีนี้อ่าไปเล็กเล็กแรกโอเคล่ะนักนักกีฬาหลายคนก็อาจจะเป็นกลุ่มที่สุพีมให้ยืมมาก็พูดง่ายว่าสุพีมเขาก็แบ่งๆมาไม่ได้ใช้เป็นตัวหลักเท่าไหร่ทีเนี้ยมันจะมาพีคก็คือในเลกสองกับการเสริมทัพรวมไปถึงดีลของพี่แจ็คอัมพรด้วยอยากอยากให้พูดถึงดีลของ
ครับ
พี่พี่ขอเรียกเป็นแก๊งซุปตาสองสามคนนี้เป็นพิเศษหน่อยอัมพรสุทัตตาแล้วก็ไอ้ป๊อปนริศราแก้วม้าเนี่ยสามสามคนนี้มันไปยังไงมาไงเพราะว่ามันต้องพิเศษกว่าการไปดึงนักกีฬาเยาวชนทั่วไปมา
อืม